ความคุ้มค่าราคาถูกของมันนะคะ อยู่ที่มันใช้งานได้ยาวนาน เราจ่ายแค่ครั้งแรกแล้วเราก็ใช้ต่อไปแบบยาวๆไปเลย คนที่สนใจจะทำธุรกิจเปิดร้านให้เช่าไม้แบบพลาสติก อันนี้อ้อมก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับคนที่พอมีเงินทุนนะคะ เพราะว่าผู้รับเหมาสเกลไม่ใหญ่อะเวลาเขาใช้ไม้แบบพลาสติกส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นการเช่าค่ะ แล้วลงทุนครั้งหนึ่งอะคือมันปล่อยเช่าได้ระยะยาว ปล่อยเช่าได้นาน การจัดการก็มีแค่เรื่องสต็อกของ การทำความสะอาด แล้วก็ถ้าเกิดมีเรื่องรถขนส่งเพิ่มมา ก็สามารถเก็บกำไรส่วนนี้ได้อีก ส่วนพวกเรื่องระยะคืนทุน อันนี้อ้อมว่าสามารถลองเข้ามาปรึกษาทาง Son of Wood ดูได้ค่ะ ก็คืออันนี้เขาคำนวณจากบ้านขนาด หกสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ การลงทุนเบื้องต้นในการเปิดร้านไม้แบบค่ะ ลงทุนเพื่อสต็อกของประมาณ ห้าแสน บาททุกคน ห้าแสน บาทเนี่ยจะได้ไม้แบบสำหรับการสร้างบ้าน หกสิบสี่ ตารางเมตรจำนวน ห้า ชุด ซึ่ง ห้า ชุดเนี่ยเราสามารถปล่อยเช่าได้ขั้นต่ำเวลาเราปล่อยเช่าลูกค้าค่ะจะอยู่ที่ สาม วันเนาะ สาม วันต่อ หนึ่ง ชุดเราจะมีรายได้ประมาณ สามพัน กว่าบาทต่อ หนึ่ง รอบ เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง เดือนถ้าเราสามารถปล่อยเช่าได้ เจ็ด รอบ เราจะมีรายได้ สองหมื่น กว่าบาทต่อ หนึ่ง ชุด ดังนั้นใน หนึ่ง เดือนค่ะทุกคน ถ้าเราสามารถปล่อยเช่า เจ็ด รอบต่อ หนึ่ง ชุดได้ แล้วเรามีทั้งหมด ห้า ชุด เราคูณกันมันก็จะเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาทใช่ไหมคะทุกคน สมมติเราหักค่าดำเนินการต่างๆ เราตีคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะคงเหลืออยู่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้น เก้าหมื่นหนึ่งพัน นิดๆเนี่ย ถ้าคิดจากเงินลงทุนเฉพาะค่าสต็อกของ ห้าแสน บาท เราก็จะได้คืนเดือนละประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท เพราะฉะนั้นระยะคืนทุนถ้าเรามองคร่าวๆนะคะ คืนทุนเฉพาะค่าสต็อกของมันจะอยู่ที่ประมาณ หก เดือน อันนี้เป็นตารางที่ทาง Son of Wood คำนวณไว้เพื่อเปรียบเทียบนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากรู้เคสจริง ๆ หรือว่าอยากรู้ว่าค่า operation จริง ๆ ค่าทำความสะอาดอะไร มันอะไรยังไงเท่าไหร่อ่ะ ลองเข้ามาปรึกษาทาง Son of Wood ดูได้ค่ะ